มาส่งท้ายในช่วงไต่บันไดเซียนวันนี้ค่ะคุณผู้ชมดิฉันมีโอกาสไปพูดคุยนะคะกับทางด้านของคุณสาธิตสุดบรรทัดนะคะรองกรรมการผู้จัดการสายการขายและก็การตลาดของบริษัทผลิตภัณฑ์ตราเพชรนะคะหรือว่า DRT นั่นเองนะคะแนวโน้มของภาพธุรกิจในปีนี้ตั้งเป้าผลประกอบการยังไงช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้นะคะจะมีกลยุทธ์อย่างไรติดตามได้ในช่วงของไต่บันไดเซียนวันนี้เป็นตอนแรกนะคะธนวัฒน์และทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะขอให้โชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เราก็ได้เข้าจดทะเบียนในตลาดนะครับเมื่อปี 2548 นะครับแล้วก็ถึงวันนี้ก็ครบ 7 ปีครับ
แนวโน้มของธุรกิจในปีนี้เป็นยังไงคะ
ถ้าดูธุรกิจของตราเพชรนะครับต้องบอกว่า ในครึ่งปีแรกเนี่ยเราก็ถือว่าเราทำยอดขายผ่าน 2,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการแล้วก็กำไรปีนี้ต้องถือว่าครึ่งปีแรกเนี่ยถึง330 ล้าน นะครับแล้วก็ เป็นผลประกอบการที่ค่อนข้างดีซึ่งถือว่าสูงกว่าปีที่ผ่านมากว่า 25% นะครับ
ค่ะอันนี้เป็นภาพของครึ่งปีแรกนะคะที่เราทำกำไรได้โตตามเป้าแบบนี้เนี่ยเหตุผลมาจากอะไรบ้างคะ
ครับครับ ครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นจากที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับ
ค่ะ
เรามีหลังคานะครับในประเภทวัสดุมุงหลายๆผลิตภัณฑ์เช่นไฟเบอร์ซีเมนต์คอนกรีตนะครับช่องทางจัดจำหน่ายที่มีกว่า 6,000 รายทั่วประเทศนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นโครงสร้างรายได้ของบริษัทที่ดีแล้วเรายังมีในเรื่องของส่งออกนะครับส่งออกเนี่ยเราก็มีสัดส่วนประมาณ 10% นะครับของรายได้แล้วก็เรามีขายตรงไปยังผู้ประกอบการลักษณะก็คืออสังหาริมทรัพย์นะครับโดยตรงเพราะฉะนั้นวันนี้โครงสร้างรายได้เนี่ยก็เป็นการกระจายรายได้กับหลายๆกลุ่มเป้าหมายนะครับทั้งในประเทศต่างประเทศรวมทั้งผลิตภัณฑ์ก็เริ่มมีความหลากหลายนอกจากหลังคาก็มีพวกไม้สังเคราะห์นะครับเพราะฉะนั้นสัดส่วนรายได้เมื่อมาจากช่องทางหลายๆทางเนี่ยก็ประกอบกันกับ เป็นรายได้รวมนะครับและแน่นอนในเรื่องของต้นทุนเราก็มีการพัฒนาต้นทุนในเรื่องของต้นทุนที่ต่ำนะครับเนื่องจากใช้กำลังผลิตค่อนข้างสูงคืออยู่ในระดับประมาณ 90% เนี่ยก็ทำให้ต้นทุนกับ ราคาขายเนี่ยในแง่กำไรแค่ต้นก็ถือว่าดีนะครับเราอยู่ประมาณสัก 30% ขึ้นครับ
ค่ะต้นทุนที่ค่อนข้างจะต่ำลงนี่มีวิธีการเปลี่ยนแปลงยังไงถึงได้ต้นทุนต่ำอ่ะ
จริงๆต้นทุนที่ต่ำลงเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็มาจากทีมงานนะครับสองเนี่ยเราอยู่ในธุรกิจกว่า
ค่ะ
28 ปีเนี่ย เราก็คง มีการทดลองมีการพัฒนานะครับวัตถุดิบหลายๆตัวนะครับมีการเลือกจากหลายๆแหล่งนะครับจากนั้นเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือเราใช้กำลังผลิตสูงสุดคือถ้าเรียนว่าเราสามารถใช้กำลังผลิตสูงสุดเนี่ยไอตัวของในเรื่องต้นทุนต่อหน่วยต้องถือว่าลดลงมาแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือใช้กำลังการผลิตสูงสุดนะคะเป็นการลดต้นทุนการผลิตทำไมเราถึงจะต้องมีการแตกลายสินค้าไปในหลายประเภทคะ
ครับครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เราตั้งเป้าหมายการเติบโตของบริษัทเนี่ยอย่างน้อยปีละ 10%
ค่ะ
นะครับ การเติบโตก็คงมาจาก1ช่องทางนะครับ แต่วันนี้อาจจะต้องมีมากกว่านะครับเมื่อวานนะครับหรือต้องมีมากขึ้นในอนาคต 2 ผลิตภัณฑ์เองถ้ามีอย่างเดียวก็คงไม่พอ
อืม
นะครับคือถ้ามีหลังคาแล้วก็ต้องมีโครงสร้างถ้ามีโครงสร้างแล้วก็ต้องมีฝาต้องมีพื้นนะครับเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยจากเดิมเรามีรายได้จากหลังคาเกือบ
ค่ะ
100% นะครับถ้าวันนี้เราโตทุกๆปี
ค่ะ
10% เนี่ยตลาดหลังคาก็ไม่ได้เติบโต นะครับเท่ากับที่เราตั้งใจจะเติบโตนั้นเพราะฉะนั้นเราคงกระจายรายได้ไปในส่วนของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆซึ่งผลิตภัณฑ์พวกกลุ่มไม้สังเคราะห์เนี่ยอาจจะมีอัตราการเติบโต 10-15% ต่อปีนะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนที่เราพยายามกระจายความเสี่ยงของรายได้ที่มีอัตราการเติบโตที่แตกต่างกันไปครับ
ค่ะ โครงสร้างของรายได้จากอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างกันครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนก็คือปัจจุบันเนี่ยเรามีโครงสร้างรายได้หลังคาเนี่ยประมาณสัก 70%
อืม
นะครับในกลุ่มไม้สังเคราะห์ประมาณ 30% นะครับก็คิดว่าในอนาคตเราคง
ค่ะ
น่าจะมีหลังคาอยู่ลงมาสัก 60% นะครับแล้วก็กลุ่มไม้สังเคราะห์ซึ่งเป็นสินค้าที่มีอัตราการเติบโตในเลข2หลักนะคือ 15-20% เนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณสัก 40% ครับ
ครึ่งปีหลังของปีที่แล้วซึ่งเจอน้ำท่วมตราเพชรเป็นยังไงคะแล้วก็ครึ่งปีหลังของปีนี้ถ้าหากว่าน้ำไม่ท่วมภาพจะแตกต่างกันมากไหมคะ
ครับครับ ในไตรมาสที่3เนี่ยที่เรามองสถานการณ์รู้สึกปีที่แล้วถ้าจะหนักหน่อยก็จะเริ่มเป็นปลายกันยาจะไปหนักมากขึ้นก็คือตุลานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไตรมาส3ปีนี้เราน่าจะทำได้ไม่ต่ำกว่าไตรมาส3ปีที่แล้วหรือเท่ากันอันนี้คือมองภาพนี้ก่อนนะครับแต่อีกภาพหนึ่งต้องมองว่าถ้าเราผ่านพ้นไปด้วยดีไตรมาสที่4เนี่ยผมว่ามันน่าจะดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนเพราะฉะนั้นยังไงครึ่งหลังเราคงให้ความมั่นใจในเรื่องที่น่าจะมีผลประกอบการที่ดีกว่าปีที่แล้วครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นภาพณนาทีนี้นะคะถ้าให้เรามองเรื่องของผลประกอบการจริงๆเนี่ยเราคาดหวังว่ามันน่าจะโตกี่เปอร์เซ็นต์เกินเป้ากว่าที่ตั้งไว้ไหมคะ
ครับ ครับ เราตั้งไว้ 10% นะครับในครึ่งแรกก็วิ่งอยู่ประมาณ
ค่ะ
7-8% นะครับน่าจะไปอยู่ในทิศทางตรงนั้นนะครับก็พยายามที่จะผลักดันให้ใกล้เคียงเป้าหมายหรือว่าเป็นไปตามเป้าหมายมากที่สุดนะครับ
ค่ะ